เดี๋ยวมีรถตามมา
ของคันเมื่อกี้
นั่นบ้านอยู่ที่แล้วล่ะ
ใช่ไหม เนี่ย ดูสิ
บ้านอยู่ไหนเนี่ย
อุ๊ย ไปไหนละ
ไม่รู้อ่ะ ลองดูดิมันนำไปน่ะ ทะลุได้ทะลุได้
ได้
บ้านอยู่นี่แหละ
น่าจะอยู่นี่หรือเปล่าเพราะไม่ไปต่อ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า
รถเยอะจังวันนี้
บ้านนี้ทำกระถางแขวนสวย
ไปแล้ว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 
เอารถกับข้าวมาแล้วเหรอเนี่ย
ไปไหนอะ
ใช่สิ ตีสี่
นี่จะถามรถทางข้างหลังหน่อยว่า
รู้จักไหม
เคยรู้จักไหม
ซูมสิ อ่ะไปทางไหนต่ออ่ะ เลี้ยวซ้ายอ่ะ
บ้านอยู่ไหนวะ
บ้านอยู่ไหนลูก
ไม่ทาง
แต่เหมือนจะไปชะลออยู่หลังนั้นนะ
แมวแมวแมวอยู่
อุ๊ยแมวอยู่ตรงตะกร้า ไอ้ดูแมว ไปไหนละอีกหน่อยหนึ่งเปล่า เมียว เมียว อ้าว เห็นแต่ตูดแล้วไป
สีขาวก็มีในตะกร้าไง
อ้าวเหรออันนั้นก็แมวเหรอน่ะคิดว่าเป็นของ
เออ แมว
ไปถึงไหนแล้วบอก
ทำไงวะเนี่ย ด่าแล้วไม่พาไปบ้าน อ่ะ
แสดงว่าบ้านอยู่ทางนู้นป่ะ
บ้านอยู่ไหนแบ็คไปบ้านไป
น้องบ้านบ้าน บ้าน
ไม่รู้
น้องบ้าน ไปทางนู้น หรือเปล่า
บ้านอยู่ไหนวะ
จะไปถึงไหนเนี่ยเราอะ
จะดูเองว่าถ้ามันเลี้ยวซ้ายแสดงว่ามัน
แปลว่าบ้านอยู่ทาง
ใช่
อ่ะมีแวะฉี่อีกโถ ทำไมเราแวะทุกทางเลยอะบอกแวะ
เฮ้ยกลับบ้านแล้วนะ กลับบ้านแล้วบอกแก ขี่ ไป เสียงมอเตอร์ไซค์ข้างหลังเสียงดังจริง ดูเลี้ยวซ้ายไหม ไม่เหรอ เลี้ยวขวาว่ะ
อ้าว เฮ้ยเบรกก่อนพ่อ เหมือนเขากำลังวัดใจอยู่เขาจะซ้ายหรือเขาจะขวา เขากำลังคิดอยู่ลังเล
ทางไหนเนี่ย
ใช่จ้ะ
กลับบ้านเดี๋ยวแล้วบอกแบ๊กเอ้ย
เหนื่อยแล้วไม่เห็น
ไปข้างหน้า แต่ถ้าเราไปเดี๋ยวมึงกลับเองอะ ไปแบ๊กกลับบ้านได้แล้วไปลูกไป
อ๋อ
จะไปเที่ยว พอแบ๊กพ่อกลับบ้านแล้วนะ นั่น
อ้าว มันไปเลย อ่ะวิ่งตามวะ
เดี๋ยวมันก็จากไป วันนั้นก็อย่างนี้แหละแล้วมันก็จากไป
แล้วสรุปบ้านเธออยู่ไหนเนี่ยเธอมีบ้านหรือเปล่า
แต่มันหยุดแถวๆนั้นนะ
ก็เหมือนนะไอ้ตรงกลางซอยหลังนั้นนะประตูน้ำเงินนะเมื่อกี้
แต่วันนั้นพี่ขับมอเตอร์ไซค์มามันจากไง
โอ้
แล้วพอมันก็หยุดอยู่อย่างเงี้ยเสร็จแล้ว พอพี่ไปมันก็เข้าบ้านเลย ที่แมว
อ้าว มันหนีไปแล้วแมวมันรู้ตัว
ไม่ทัน
บอกแบ็กจะไล่แมวแล้วเปล่า
เอาไปกลับบ้านไปลูกไป
ว้าว ไปไหนแล้ว มาไหมเนี่ย
มา
อ้าว มานี่แล้ว นั่นไงแล้วลูกเราก็เห่า
ไม่ได้
บอกแบ๊ก เอ้ย เปิดตูโบเปิดตูปะเนี่ย
กลับไปบ้านก่อนนะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ ไปยังที่ ไปกลับบ้านก่อนนะบ๊ายบายนะ ไปกลับบ้านไปไป เจริญดู
บอกแบ๊กไม่เข้าลูก
บอกแล้ว
ไม่เจอกันนะ
จากลาเธอได้สักทีลาก่อนขอให้โชคดี
อืมน่ารักมากเลย
น่ารักจริงๆอยากเอาเข้าบ้านนะแต่อี
ถ้าเอาเราให้
ไม่ได้
นี่
อิสระ
บอกแบ๊กกลับบ้านนะลูกนะ
สงสารอ่ะ
บอกแบ๊ก
ไม่เอาดีกว่า
ไม่เอาดีกว่า
bye bye นะลูกนะกลับบ้านไปลูกไป
ไปกลับบ้านไปลูกไป
สรุปตื่นมามันก็ยังนอนอยู่ที่
อืมก็ค่อยว่ากัน
โบว่าหลังนั้น
ใช่หลังแรกที่แวะ
ที่มันไปแล้วมันเข้าไปตรงประตูรั้วเลย
อยู่ เออน่า
ออกมาเหมือนจะฟ้องเราว่าเข้าบ้านไม่ได้
จะบอกว่า
เออมันเข้าบ้านไม่ได้
หลังนี้
บ้าบ้าของ
หลังนี้ก็เข้าไม่ได้เนี่ยเธอเห็นไหมลูกเราก็เห่าเนี่ย เนี่ย
ถ้ามันไม่เห่านะ
ลูกเราก็เห่ากันเกลียวเลย
ไปครับไป
ต้องแบ๊บบ๊ายบายนะ เจอกัน
พรุ่งนี้เจอกันนะบ๊อบแบ๊ก